วันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัว Hardware Wallet Ukiss ครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็น Hardware Wallet ที่เขาการันตีมาเลยว่าไม่จำเป็นจะต้องจดในส่วนของตัว Recovery Phrase นะครับ หรือว่าคำ 24 คำที่เราเอาไว้ใช้ในการ Backup Hardware Wallet ของเราเนาะ ซึ่งปกติถ้าเกิดใครเคยใช้อยู่แล้วจะรู้ว่าการ Backup อย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะทำนานยุ่งยากก็ต้องจดต้องอะไรเนาะ อันนี้เขาการันตีว่าไม่ต้อง แล้วมันจะเป็นยังไงล่ะ มันจะปลอดภัยเหมือนเดิมไหม มันจะมีจุดเด่นอะไรเพิ่มเติมมา เดี๋ยวคลิปนี้มารีวิวให้ดูครับ สวัสดีครับแชมป์เองครับ และนี่คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับโลกของ cryptocurrency และบิตคอยน์มาสรุปเพื่อฟังครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวตัว Hardware Wallet Ukiss ครับ ซึ่งต้องบอกว่าเขาการันตีมาเลยนะ ว่าไม่จำเป็นต้องจดตัว Recovery Phrase แล้วมันมีความจุดเด่นอื่นๆ อีกเยอะแยะเลยฟีเจอร์ก็น่าสนใจ และที่สำคัญคือค่อนข้างจะสวยงามราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังทีละอัน ว่ามันจะน่าสนใจแบบที่เขาพูดไหม เดี๋ยวเรามาตามดูกันดีกว่าเนาะวันนี้เขาก็ส่งตัว Hardware Wallet มาให้ผมได้รีวิวกันให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะก็เดี๋ยวยังไงมาดูกันในคลิปนี้ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างของตัว Ukiss กับ Hardware Wallet อื่นๆดีกว่าว่ามันต่างกันยังไง ในส่วนของ Hardware Wallet อื่นๆ ที่เราเคยใช้กันเนาะไม่ว่าจะเป็น Trezor Ledger SafePal อะไรต่างๆเนี่ยปกติแล้วนะครับ เวลาที่เราซื้อ Hardware Wallet มา มันก็จะเป็นลักษณะของ USB แบบในภาพเนาะอันที่ 1 ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เวลาที่เราจะ ทำการ เปิดครั้งแรกเนี่ยมันก็จะ gen ในส่วนของ seed phrase ขึ้นมาเนาะ seed phrase มา ซึ่งเวลามัน gen มาเนี่ยเราก็ต้องเอา seed phrase ตรงนั้นนะครับ ไปจดลงกระดาษนะเพื่อจะเก็บไว้แล้วเราเอากระดาษเนี้ยไป storage เก็บไว้ในเซฟไว้ในอะไรที่เราคิดว่ามันปลอดภัย จะให้คนรู้จักที่เราไว้ใจเขาอะไรแบบนี้เนาะก็จะเป็นวิธีการเก็บแบบสมัยก่อน เวลาตัว hardware wallet ชิ้นนี้หาย เราก็เอาตัวกระดาษของเรามาซื้อ hardware wallet ใหม่แล้วก็เอากระดาษของเรามากู้เนาะกรอก import ตัวรหัสไอ้ seed phrase เข้าไปแค่นั้นก็จบเนาะอันนี้คือแบบเก่า แต่ของ Ukiss ครับไม่ได้ทำแบบนั้น Ukiss เนี่ยเขาบอกว่า เขาไม่ต้องมีตัว seed phrase ต้องจดใส่กระดาษเลย แต่เขามี seed phrase นะ แต่เขาไม่ต้องจดใส่กระดาษครับ เขาทำวิธีการคือเขาแบ่งตัว Hardware Wallet ออกเป็น 2 อันนะครับ อันแรกเขาเรียกว่า A key Authentication Key นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อันที่ 2 เขาจะเรียกว่า R key คือ Rescue Key A key นะครับ มีหน้าที่เหมือนกับ เป็นตัวเข้าปกติเลยครับ คือเอาอันเนี้ยไปต่อเนาะแล้วก็โอนเงินเข้าออกอะไรอย่างนี้ทำธุรกรรมใช้ A key ทำ A key หาย A key เสียนะครับ สมมุติ A key เสียขึ้นมา A key ใช้ไม่ได้แล้วเราถอนเงินไม่ได้ เราก็แค่เอาในส่วนของ R key นะครับที่เป็นตัว Rescue Key เนี่ยนะครับมาใช้งานนะครับ ซึ่งในกล่องเนี้ยมันจะมีตัว Hardware Wallet ทั้ง A key และ R key อยู่ในกล่องเดียวกัน 2 อันเลยนะครับ แล้วก็ตัว R key เนี่ยมันก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็นกระดาษนี่แหละ คือเราเอาสามารถจะเอาไปเก็บนะครับ เก็บไว้ในเซฟได้ แล้วทีเนี้ยถ้ามันเป็นกระดาษเนาะ เพื่อนๆก็ถามอีกว่า ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนจากตัวกระดาษมาเป็นตัว R key แบบเนี้ย มันจะมีจุดเด่นอะไรที่แก้pain point ของคนที่ใช้กระดาษสมัยก่อนได้ไหมล่ะนะครับ ก็มาดูกันครับ ตัว นี้เองตัว Ukiss เองเขาก็ทำ research มาเนาะว่าปกติลูกค้าที่ใช้ Hardware Wallet แบบกระดาษและมีปัญหาอะไรบ้าง อันแรกเลยครับคือเวลาที่เราจดตัว recovery phrase ด้วยตัวเองเนี่ยนะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะ error นะครับ จดผิดจดสลับจดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็จากประสบการณ์ผมเคยเจอลูกศิษย์ที่ทำเจอแบบนั้นเหมือนกันนะครับ ก็เป็นปัญหาเลยว่าเออกู้ไม่ได้อะไรยังไงเนาะ ก็มีให้เห็นนะครับดังนั้นเนี่ยแก้ pain point ข้อนี้เพราะเราไม่ต้องจดเอง อันนี้คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 เลยคือบางคนก็ไม่จดเองแหละ แต่ก็เอาไปจดไว้ในคอม ซึ่งอย่างที่รู้กันใครใช้ seed phrase มาอยู่แล้ว ผมจะเตือนตลอดว่าอย่าจด seed phrase บนคอมเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าคุณโดนแฮ็กทีเดียวเขารู้ seed phrase คุณเขาเข้าได้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการจดบนคอมจะถูก phishing ได้ หรือแม้แต่การพิมพ์บนคอมต่างๆเนี่ยเขาสามารถจะ ดู backup ได้ว่าเราพิมพ์อะไรไปแบบนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แก้ pain point ว่าเราไม่ต้องจดอะไรบนคอม ข้อที่ 3 คือเขาบอกว่ากระดาษเนาะกระดาษที่เวลาเราจด seed phrase บน hardware wallet เนี่ยมันมีโอกาสครับ จะหายจะขาดจะไหม้จะเสียหายได้ง่ายกว่ากรณีที่เป็น R key หรือว่า Rescue Key ที่เป็นตัวเนี่ยเนาะตัว hardware wallet ก็จะเป็นการแก้ตรงนั้นเนาะแต่โดยส่วนตัวข้อนี้ผมก็กลางๆนะครับผมมองว่าก็แล้วแต่คนว่าชอบแบบไหน บางทีอย่างเป็นกระดาษเนาะผมก็มองว่าเออถ้าเป็นกระดาษผมก็สามารถให้กับผมจด Copy นี้ผม Copy ให้กับ คนรู้จักแฟนๆให้กับครอบครัวเนาะให้เขาเก็บได้ก็ไม่จำเป็นต้องรู้คนเดียวใช่ไหมบางทีถ้าเกิดเก็บเป็น R key อันเดียวก็ถ้ามันหายหรือว่ามันอะไรขึ้นมามันก็จบเลยที่ตรงนั้นเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครสภาพแวดล้อมหรือความถนัดสะดวกแบบไหนเนาะนะครับหรือว่าจริงๆเดี๋ยวนี้ก็มี ไม่จำเป็นต้องเก็บในกระดาษอย่างเดียวแล้วถ้าเป็น hardware wallet แบบเก่าเนี่ยเขาก็จะมีตัวที่เป็นเหมือนแผ่นเหล็กแผ่นอลูมิเนียมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เราสามารถจะจดตัว seed phrase ของเราลงไปบนนั้นก็ได้ก็เป็นแบบ ระดับแบบ bullet proof เลยแบบกระสุนยิงไม่เข้าอะไรแบบนี้ก็มีเนาะก็ลองไปหากันดูนะครับอะไรกันนั้นก็เป็นรูปแบบหนึ่งอ่ะทีนี้ได้เห็นคอนเซปต์คร่าวๆเนาะหน้าตาคร่าวๆตัว seed phrase นะเดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์เล็กๆน้อยๆของมันมั่งฟีเจอร์ของมันนะครับก็อย่างที่บอกเลยเนาะก็ปกติ Hardware Wallet ก็เป็น Self Custodian นะครับ self ก็จะเป็น self custody เนาะก็คือจะไม่ได้ขึ้นตรงกับ Exchange อะไรเลยนะครับ แล้วก็จะมีดีไซน์เรื่อง PIN Authentication อันนี้ปกตินะครับ มีในส่วนของตัว Protect นะ Protect ตัว Firmware อันนี้ก็ปกตินะครับ แล้วก็จะมีใช้ BIP มาตรฐาน BIP ที่เป็นตัว Seed Phrase 32 กับ 44 อันนี้ก็ทั่วไปนะ แต่ว่าทีนี้มาดูเหรียญที่เก็บบ้าง ตัวนี้จะเก็บได้ประมาณ 16 chain นะครับ จะมี Bitcoin Ethereum Tron BNB Ripple อะไรเงี้ย เราสามารถเข้ามาดูเหรียญที่เก็บได้ทั้งหมดในนี้เลยนะครับ คุณเข้ามาดูได้เลยนะครับเนาะในเว็บไซต์ของมันนะครับ ก็พิมพ์ ukiss.io ก็จะขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะสำหรับในส่วนของตัว Ukiss Concept คร่าวๆ ทีนี้สำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อนะครับ สามารถที่จะคลิกที่ลิงก์นะครับที่อยู่ด้านใต้ description นะครับก็จะเป็นลิงก์ตัวสั่งซื้อตัว Ukiss Hardware Wallet นะครับ Ukiss Hardware Wallet ตอนนี้ราคาประมาณ 4,600 บาทนะครับ 4,600 บาท สามารถสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ผ่านลิงก์ของผมได้เลยนะครับก็เป็นการสนับสนุนช่องเนาะถ้าเกิดว่าใครซื้อผ่านลิงก์ของผมนะครับแล้วตรงนี้เองก็จะได้ดูด้วยนะครับว่าเวลาเข้าไปแล้วก็มันจะมีให้กรอกพวก regis เพื่อทำบัญชีก่อนสั่งซื้อเนาะก็ทำให้เรียบร้อย โอเคนะครับ เมื่อเรารู้คอนเซปต์ของ Ukiss ต่างๆไปแล้วเนาะก็เดี๋ยวเรามาดู unbox ตัวกล่องกันเนาะว่าในกล่องเวลาที่เราซื้อ Ukiss มาจากเว็บไซต์แล้วเนี่ย มันจะได้อะไรมาบ้างนะครับ ในกล่องเนี่ยนะครับก็จะเป็นกล่องสีดำเนาะปกติเขามาเนี่ยเขาจะเป็นกระดาษ wrap ไอตัวถุงเนาะแบบ wrap มาเรียบร้อยเลยนะครับ ต้องมาฉีกออกนะครับ แล้วก็เข้ามาแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีผนึกหน้าผนึกหลังอยู่ตรงนี้เนาะก็ถ้าเพื่อนๆซื้อมาแล้วมันจะต้องไม่มีรอยฉีกขาดนะครับเนาะอันนี้อย่างภาพเนี่ยคือผมกรีดไปแล้วเพื่อผมดูข้างในนะต้องจะรีวิวต้องดูอะไรก่อนใช่ไหมก็อันนี้ก็จะฉีกมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นแบบนี้ ทีนี้ครับเปิดมานะเปิดมาดูข้างในบ้างนะ เปิดดูข้างในปึ๊บนี่ข้างในนะครับก็จะเป็น เขียนอย่างนี้ Welcome to the future เนี่ยก็จะเป็นคู่มือเบื้องต้นนะครับเนาะ มีคู่มือนะครับ อันนึงเนาะไม่มีอะไร แต่จากนั้นเนี่ยในกล่องจะเป็นแบบนี้นี่จะมีคู่มือเล็ก ๆ อันนี้ด้วยนะครับ ดูว่าฮาร์ดแวร์เขาจะบอกว่าฮาร์ดแวร์เป็นยังไงข้อมูลอะไรหาจากไหน แล้วจะมี 2 อันนะครับอย่างที่บอกจะมีในส่วนของตัว A key กับ R key ทีนี้ผมยังไม่รู้ว่า A key กับ R key คืออันไหนเนาะก็ให้เราสามารถจะหยิบขึ้นมาดูได้นะครับนี่ด้านหลังอ่ะมันจะมีเขียนอยู่นะครับ ด้านหลังมันจะมีเขียนอยู่แบบนี้ อย่างตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว R เดี๋ยวก่อนนะครับ เห็นไหมไม่รู้ว่าเห็นไหม อ่ะอย่างอันนี้เนาะจะเขียนเป็นตัว R อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมี R เขียนเล็ก ๆ อยู่นี่ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ก็เพื่อนๆต้องดูเนาะ R key R ตรงนี้ถ้าเป็นมีตัว R อักษร R อยู่ข้างหลัง ก็จะเป็นตัว R key หรือว่า rescue key ตัวนี้จะเอาไว้ backup นะครับ backup ข้อมูลต่างๆ backup ตัว recovery phrase นะให้เรา ส่วนตัวนี้ถ้าดูข้างหลังนะครับ ตัวสีที่เป็นลักษณะสีออกเทาดำเนี่ยนะครับ ตัวนี้ข้างหลังถ้าเปิดเพื่อนๆดูมันจะมีตัว A อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่จะมีตัว A อยู่ อันนี้ก็คือ authentication นะครับ เป็นตัวที่เอาไว้เข้า access เวลาจะโอนเงินเข้าออกหรือว่ารับเงินอะไรเงี้ย ตัวนี้เสียบทุกครั้งนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็จะมี 2 อันประมาณนี้หลักๆในกล่องนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะ มีแค่นี้เลย แล้วก็อันนี้ 2 อันนะครับ ไม่มีสายอะไรอย่างอื่นอ่ะโอเค ทีนี้เราไปดูวิธีการใช้งานตัว Hardware Wallet Ukiss กันดีกว่าครับว่าเวลาที่โหลด setup โปรแกรมมันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะทำการติดตั้งตัวนี้เนาะก็ต้องโหลดตัวโปรแกรมนะครับ Ukiss Hub มาก่อนนะครับ ซึ่ง Ukiss Hub เนี่ยจะอยู่ที่หน้า ukiss.io เลย แล้วก็จะมีปุ่มดาวน์โหลดอยู่ข้างบน เข้ามาแล้วเนี่ยครับจะเจอ Ukiss Hub เวอร์ชัน1.1.3 นะครับ อาจจะมีอัปเดตเวอร์ชันเรื่อยๆนะก็แล้วแต่แต่ว่าตอนนี้ผมใช้อยู่จะเป็น 1.1.3 นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว Windows ดาวน์โหลดตรงนี้ แล้วก็จะมีตัว Mac ด้วยนะครับ ก็จะใช้อันไหนก็ใช้อันไหนอยู่นะครับ จะใช้ Windows อยู่ก็กดอันนี้ใช้ Mac อยู่อันนี้ ซึ่งผมดาวน์โหลดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูหน้าตากันดีกว่าครับว่าเวลาที่เราจะติดตั้งตัว Hardware Wallet แล้วเราใช้งานเนี่ยมันเป็นยังไง พอโหลดติดตั้งเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าจอแบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือผมยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยนะครับ ขั้นตอนทั้งหมดหลังจากนี้เนี่ยสามารถทำเป็นออฟไลน์ไม่ต้องทำบนเน็ตก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยค่อนข้างจะปลอดภัยมากนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าเนาะ เวลาที่จะติดตั้งตัวนี้เนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไงเนาะ ก็ให้เรากด get start นะครับ get start ตรงนี้เลยปึ๊บ อ๋อ มันจะให้มีติ๊กตัว I understand นี่ก่อนเนาะ กดติ๊กไป แล้วก็กด get start ครับปึ๊บ กดเข้ามาเนี่ยเขาก็จะบอกว่า เอ้ย สีดำนะ ตัวนี้นะ A key นะลูก สีขาวนะ ตัวนี้นะ R key นะลูก เดี๋ยวเก็บไว้นะครับนี่น้องก็จะมี 2 อันบอกไว้ ให้เรา stand by ทั้งคู่รอไว้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยกด next ครับปึ๊บ นี่ ก็จะมีบอกว่า เอ้ย เนี่ย กดเริ่มนะ ให้เราเนี่ยทำการต่อนะครับ ตัว Ukiss เนี่ยถ้าเราหมุนตรงนี้ออกมาเนี่ยนะครับ ถ้าเราหมุนตัวนี้เนาะออกมาเนี่ย ปึ๊บ นี่ มันจะมี 2 ด้านนะครับ มันจะมี 2 ด้าน ด้านนี้จะเป็นตัว USB นะครับ เราสามารถเอาตัวนี้ไปเสียบกับคอมได้เลยเนาะ อย่างบางทีมันมีสายก็สามารถใช้สายได้ แต่ว่าจริงๆในกล่องของตัวนี้มันไม่ได้มีสายมาให้นะครับ ก็ใช้ด้านนี้เสียบที่คอมได้เลย ส่วนอันเนี้ยมันจะเป็นตัวหัว Type C นะครับ เข้าใจว่าน่าจะใช้กับตัวโทรศัพท์ได้ แต่ตัวโทรศัพท์ผมยังไม่เห็นใครเคยรีวิวเนาะ ก็ถ้าใครเคยใช้ตัว Ukiss บนโทรศัพท์ก็บอกมาละกัน แต่ว่า ถ้าเกิดเป็นการใช้เชื่อมกับตัว MetaMask อะไรเงี้ยอาจจะต้องใช้ตัวนี้นะครับบนมือถือก็ลองดูได้เนาะแต่ผมยังไม่เคยทำวันนี้ผมจะมารีวิวแค่บนคอมก่อนนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับทีนี้อ่ะเขาบอกว่าให้เรา connect ตัวสายครับกับ A key ก่อนก็ดูด้านหลังเนาะมีตัว A อันนี้จะเป็นสีดำอ่ะก็ผมเอาไปต่อที่คอมก่อนนะครับ โอเค ผมเอาตัว A key นะครับ connect เข้ากับตัว PC ผมเรียบร้อยแล้ว มันก็จะขึ้นแบบนี้ครับว่า A key connected นะครับ จากนั้นกดนะครับ next นะครับ มันก็จะทำการนี่เนาะติดตั้งอะไรบน A key ของเราเรียบร้อยนะครับ success นะครับ จบแล้วนะครับ แต่เขาบอกว่าจบแล้วอย่าเพิ่ง unplug นะครับ ก็คืออย่าเพิ่งถอดตัว A key นะ ก็ให้กด next ไปก่อนครับปึ๊บโอเค เขาบอกว่าเรายังไม่ต้องถอด A key นะ แต่ให้เราเนี่ยปลั๊กตัว R key เข้าไป R key ก็จะเป็นรูปแบบเหมือนกันเนาะ เป็นสีเงินนะครับ แล้วก็จะมี USB ด้านนี้ มีตัว Type C อยู่ด้านนี้ เราใช้อันนี้ไปต่อที่คอมของเราเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเอาตัวนี้เนาะไป pair ให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ทีนี้พอผมเสียบตัว R key เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะทำการ pair กันเรียบร้อยแล้วตามภาพเลยนะครับ R key connected กด next นะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวจะ pairing ตัว R key กับตัว A key เข้าด้วยกัน โอเค ทีนี้ก็ pair กันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ให้กด Set up a key เนาะ PIN นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะต้องทำการตั้งตัว PIN ของเรานะครับขึ้นมาเนาะปึ๊บ นี่ ตัว PIN เนี่ยจะเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับเนาะก็จะเป็น character 6ถึง15 ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวมันก็คือเป็นไอ้นี่แหละ password นั่นแหละนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูเนาะ นี่ครับ ก็เรียบร้อยนะครับ จากนั้นกด confirm เนาะรหัสบนรหัสล่างให้เหมือนกันนะครับปึ๊บ นี่ อันนี้ set A key เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามา set R key ครับ โอเค นี่ก็จะได้ในส่วนของตัว R key เนาะกด confirm จากนั้นเรียบร้อยแล้วครับ complete แล้วนะ เดี๋ยวเราไปลองกดกันต่อนะครับ คือสีดำตรงนี้เนาะ go to hardware manager นะครับปึ๊บนี่ more than key detect อ่ะคราวนี้แสดงว่าตอนนี้เดี๋ยวเราต้องถอดตัวอะไรครับ ตัว R key ก่อน เพราะเดี๋ยวเราไม่ได้ใช้ตัว R key ในการเข้าแล้วนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมขอถอดตัว R key ให้เรียบร้อยก่อน นี่ครับ ตอนนี้ถอดตัว R key ออกมาแล้วนะครับเนาะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่เรา rescue key คือเป็นตัวที่เราจะเก็บอยู่ในเซฟหรือว่าในอะไรที่เรารู้สึกว่าปลอดภัยนะครับ ห้ามหายเอาไว้ใช้กู้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีตัวฟีเจอร์ต่างๆก่อนวิธีการใช้งานนะครับ อันนี้จะเป็นตัวหน้าที่เราจะเปลี่ยนอะไรก็ได้เนาะแล้วแต่เรานะครับ ก็ลองดู ทีนี้เราลองมาดูตรงนี่ครับ Ukiss Wallet บ้างด้านซ้ายบนนะครับ Ukiss Wallet เนี่ยตอนนี้เราสามารถใช้งานตัว wallet ได้แล้วนะครับ ก็เราอาจจะกด add wallet นะครับเนาะเข้าไปนะครับนี่เนาะ add wallet เราก็พิมพ์คีย์ที่เราตั้งไว้ตอนแรกนั่นแหละนะครับ ขึ้นมาปึ๊บนี่แบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นการตั้ง setting lock wallet ตอนแรกครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรากดอันแรกที่เป็นล็อกเนี่ยทุกครั้งที่เราจะดูข้อมูลต่างๆเนี่ยเราต้องใช้ตัว key ตัว PIN นะครับที่เราตั้งไว้นะครับในการเข้า แต่ถ้าเราแบบว่าเอ้ยชิวๆไม่เป็นไรเนาะจะกด unlock ก็ได้นะครับ แต่ผมล็อกไว้ดีกว่านะ ก็กด create นะเป็นลักษณะนี้ โอเค เมื่อเราได้ wallet เรียบร้อยครับ เรากดเข้าไปเนี่ยเราสามารถที่จะทำ account ของเราได้เนาะอย่างเช่น account นี้จะเอาไว้เก็บเหรียญของใครอย่างเช่นเนี่ยผมลองสร้างเล่นไปแล้ว อันนี้ account ของแชมป์ของผมเอง ผมจะเก็บเหรียญนี้ใช่ไหมหรือว่าผมอาจจะตั้ง account ของน้องชายผมผมก็พิมพ์รหัสอีกทีปึ๊บปึ๊บ ก่อนนะ อาจจะเป็น account ของแฟนผมชื่อชิอย่างเงี้ยผมก็ตั้งอย่างนี้เนาะอันนี้จะเป็นการวาง account แล้วเหมือนแยก account แยกบัญชีกันแต่อยู่ในกระเป๋าเดียวกันนะครับทีนี้มาดูต่อสมมุติว่าผมอยากจะโอนเหรียญเข้ามาแล้วผมกดเข้าไปในแชมป์แล้วกันนี่ครับเราจะต้องทำการ add asset ที่เราจะโอนเข้ามาก่อน ยกตัวอย่างนะครับ อย่างผมต้องการจะโอนในส่วนของ บิตคอยเข้ามาใช่ไหมครับนี่เนาะมันก็จะมีให้เลือกตามนี้เลยเนี่ยครับอันนี้จะเป็นเหรียญทั้งหมดที่เลือกได้ Atom AVAX BHC นะครับ Bitcoin Cash BNB BTC อะไรแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นกลุ่มเหรียญเนาะมี 16 chain นะครับเดี๋ยวผมลองเลือก BTC แล้วกันนะปึ๊บปึ๊บนี่แล้วก็ add เข้าไปนี่ครับอันนี้จะเป็นในส่วนของตัว BTC กระเป๋า BTC ผมเนาะที่อยู่ในนี้นะผมก็จะเลือกรับใช่ไหมผมก็แค่กด receive นะครับตรงนี้นะครับด้านบนตรงนี้เนาะปึ๊บ receive ปึ๊บเข้าไปนี่ครับก็เอา address เนี้ยไปใส่ใน exchange อะไรที่ผมต้องการจะโอนเงินเข้ามาเก็บไว้ในนี้แหละแค่นี้เลยนะครับอันนี้คือจบนะครับอันนี้คือวิธีการนะผมจะไม่ทำโอนให้ดูนะเพราะว่าเคยสอนไว้ใน Hardware Wallet กันก่อนแล้วไม่มีอะไรวิธีการโอนเข้าโอนออกปกตินะครับแต่ว่าอันนี้สอนวิธีให้ดูว่าหน้าตามันเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็นส่วนของตัว Ukiss นะครับที่มาเนาะจะเซตเนี่ยจะส่งออกก็แค่กดตรงนี้เนาะพิมพ์รหัสไป นี่เนาะก็จะมีว่ากระเป๋าปลายทางเป็นกระเป๋าอะไรส่ง BTC เท่าไหร่นะครับค่า gas fee มันเท่าไหร่เนี่ยอันนี้วิธีง่ายมากเหมือนกับอื่นๆที่เคยทำกัน นะครับเนาะ โอเคนะครับอันนี้เป็นในส่วนของตัวคอนเซปต์นะของตัว Ukiss ทั้งหมดเลยที่เราเอามาเล่าให้ฟังนะเพื่อนๆถ้าเกิดรู้สึกว่ามันใช้งานง่ายหรืออะไรแบบนี้จะลองดูก็ได้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับในส่วนของตัวภาพรวมที่เราได้โชว์ไปสำหรับตัว Ukiss เนี่ยนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจเนาะอย่างที่บอกสามารถจะสั่งซื้อได้จากลิงก์ด้านล่างใต้ description นี้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาเล่าถึงข้อดีข้อเสียอีกเล็กน้อยดีกว่าว่าในมุมมองผมเห็นข้อดีข้อเสียอะไรใน Ukiss มั่งข้อดีที่เห็นจากการใช้งานมากๆเลยคือเร็วครับเร็วโคตรๆเร็วมากๆคือเสียบแค่ใช้ A key ปุ๊บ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 เนี่ยจะ set up ทีป่ะโหลดปั๊บปั๊บปั๊บไม่กี่ปุ่มเองจบแล้วเร็วมากๆเลยครับเนาะก็เป็นข้อหนึ่งที่ผมชอบมากแล้วผมก็รู้สึกว่ามันแตกต่างจากตัว Hardware Wallet อื่นๆเนาะก็ใช้ได้เลยสำหรับมือใหม่ใช้งานง่ายทีเดียวในส่วนต่อมาครับที่ผมรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์ผมแหละนั่นคือข้อเสียเนาะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ของผมก็คือในส่วนของตัวการเสียบใช้งานตัวนี้ครับตัว Ukiss เนาะผมรู้สึกว่ามันกินพื้นที่เพราะว่าเวลาจะเสียบ USB เข้ากับคอมอะครับมันต้องเสียบเป็นแนวเนี่ยเห็นปะมันปิดมันเป็นแนวตั้งไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเรามีโน้ตบุ๊กเนาะมีโน้ตบุ๊ก เสียบอันเดียวก็เต็มพื้นที่แล้วนะครับมันกลายเป็นว่ามันกินพื้นที่ของอันอื่นนะอย่างเมื่อกี้ผมเสียบอันเนี้ย2อันใช่ไหมครับตอนที่จะจับคู่ pair กันเนี่ยโอ้โห ต้องเสียบหน้าหลักอะไรไกลเลยแล้วมันไปกินพื้นที่อะไรมากแล้วเวลาเสียบอย่างเงี้ยเข้ากับ PC เนาะถ้าไปอยู่ด้านหลังคอมอ่ะโอ้โห สายโยยงเยะเสียบยากพอสมควร นะครับอันเนี้ยก็เลยบอกว่าจริงๆถ้ามันมีสายแบบที่เขาให้มาที่เป็นสายเสียบคู่นะครับ อันนั้นน่าจะดีกว่าซึ่งผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าเขาไม่แถมให้หรอถ้าแถมให้ดีเลยนะครับเนาะไม่ต้องซื้อเพิ่มนะก็จะได้สะดวกกับคนใช้งานด้วยนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวปัญหาผมส่วนอื่นผมไม่ค่อยมีปัญหาเนาะในเรื่องของว่าตัว R key มันจะเก็บได้ไม่เก็บไม่ได้ผมว่ามันเหมือนตัวครับไอตัวกระดาษเลยอ่ะมันก็เก็บได้หมดเนาะแล้วแต่ว่าใครจะถนัดแบบไหนชอบแบบไหน นะครับเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของ Ukiss นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมนะร้านค้าของผมนะไปสนับสนุนผมได้นะครับในส่วนของ Ukiss สำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับสวัสดีครับ